มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เมื่อวานนี้คุณนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโพสต์ Facebook ลาออก
ครับ
จากตำแหน่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณนิพนธ์เนี่ยก็กำลังต่อสู้คดี ซึ่งเป็นคดีที่ตั้งแต่คุณนิพนธ์เนี่ยเป็นนายกอบจ.จังหวัดสงขลานะคะ เดี๋ยวคุณนิพนธ์บุญญามณีค่ะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็โพสต์ Facebook นะคะ บอกว่ากราบเรียนพี่น้องประชาชนตลอดเวลาที่ผ่านมาอธิบายมาตลอดทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ถึงสาเหตุที่ไม่สามารถอนุมัติจ่ายเงินให้กับผู้ชนะการประมูลในโครงการจัดซื้อรถซ่อมบำรุงทางอบจ.สงขลาได้ เพราะตรวจพบว่าผู้เข้าร่วมประมูลและบริษัทคู่เทียบ มีการปลอมเอกสารและฮั้วประมูลเป็นเหตุให้อบจ.สงขลาได้รับความเสียหาย บัดนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 ได้ออกหมายจับผู้เข้าร่วมประมูลทุกราย ซึ่งรวมถึงผู้ชนะการประมูลและบริษัทในเครือ แล้วก็ผู้ต้องหาส่วนใหญ่ก็เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศเกือบทั้งหมดแล้ว ส่วนคนที่ถูกจับได้ขณะหลบหนีอัยการได้ส่งฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 แล้ว วันนี้ตนพร้อมจะสู้คดีในศาลเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่ตนไม่อนุมัติจ่ายเงินให้กับบริษัทที่ชนะการประมูลเป็นการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน ไม่ใช่เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่คณะกรรมการปปช.กล่าวหานะคะคุณนิพนธ์บอกว่าบัดนี้คดีได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลยุติธรรมแล้ว ตนไม่มีความประสงค์จะใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีและเวลาราชการเพื่อต่อสู้คดีแต่อย่างใด ดังนั้นตนจึงได้ทำหนังสือกราบเรียนท่านนายกขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ 5 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ
ครับและเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหลังจากอันนั้นนะฮะคุณนิพนธ์ก็ได้เดินทางไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับโดยเป็น กรณีที่ปปชเนี่ยนะครับเป็นโจทยื่นฟ้อง คุณนิพนธ์เป็นจำเลยในความผิดฐานเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 นะครับกรณีไม่จ่ายเงินค่าซ่อมรถบำรุงทางอเนกประสงค์50 ล้านบาทในขณะดำรงตำแหน่งนายกอบจนะครับ คุณนิพนธ์ก็ไปกับนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ทนายความนะครับอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยได้กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ประสงค์ใช้ตำแหน่งหน้าที่เวลาราชการมาสู้คดีการลาออกมีผลวันนี้ทันทีนะครับแล้วตนจะใช้เวลามาต่อสู้คดีนี้เพราะคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับและท่านนายกก็ชื่นชมให้กำลังใจให้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่และไม่ได้มีแค่คดีนี้คดีเดียวนะครับยังมีคดีที่ตนเองเนี่ยฟ้องเพิกถอนคำสั่งกระทรวงมหาดไทยและปปช.อยู่ในศาลปกครองกลางด้วยนะครับไปฟังเสียงคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ผมก็ถือว่าได้เรียนชี้แจงแล้วนะครับว่า ผมพร้อมที่จะมา ขึ้นมาให้ข้อมูลหรือว่ามาสู้คดีที่ศาลนะครับเพราะว่าผมถือว่าวันนี้เนี่ยแล้วก็ผมขอถือโอกาสนี้ได้กราบเรียนทุกท่านนะครับว่า เมื่อช่วงเช้าเนี่ยผมได้ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วว่าผม ขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับไม่ประสงค์จะใช้ตำแหน่งหน้าที่เวลาราชการมาสู้คดีนี้นะครับแล้วผมก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวสู้คดีอย่างเต็มที่ครับผมได้กราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคไปแล้วว่าผมมีความประสงค์จะขอลาออก จากการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะได้มา เตรียมการในการสู้คดีอย่างเต็มที่เมื่อคดีนี้ได้เข้าสู่กระบวนการของศาลยุติธรรมผมก็ถือว่าผมจะใช้เวลาในการสู้คดีอย่างเต็มที่ แล้วผมก็ได้กราบเรียนเรื่องนี้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ได้กราบเรียนเรื่องนี้ต่อสภาผู้แทนราษฎรมาเป็นระยะระยะแล้วผมถือว่าข้อมูลทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ผมได้กราบเรียนทั้งหมดแล้วว่าสาเหตุที่ผมไม่จ่าย ค่าชำระค่ารถนั้น เป็นเพราะมีหนังสือจากทางจังหวัดมาแล้วก็ในที่สุดจังหวัดได้ชี้แจงก็ตั้งกรรมการสอบกรรมการสอบบอกว่าหัวแล้วผมจะจ่ายเงินให้พวกหัวได้อย่างไรนี่คือประเด็นนะครับผมไม่ได้มีเจตนาไปกลั่นแกล้งใครทั้งสิ้นครับ
การลาออกครั้งนี้ไม่ได้มีการกดดันจาก
ไม่มีครับเป็นความตั้งใจของผมเองในการที่จะมาสู้คดีอย่างเต็มที่ครับ
ท่านคะการลาออกในครั้งนี้ท่านยื่นใบลาออกไปยังท่านพลเอกประวิตรหรือท่านพลเอกประยุทธ์คะ
ผมกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านประยุทธ์
ใช่ครับ
แล้วท่านนายกมีคำสั่งอะไรบ้างคะคือว่าได้พูดอะไรบ้าง
ผมเพิ่งกราบเรียนท่านเมื่อเช้านะครับกราบเรียนท่านเมื่อเช้าแล้วท่านก็ให้กำลังใจท่านก็ชื่นชมนะครับว่า
คุณนิพนธ์ครับคือการสู้กระบวนการสู้คดีเนี่ยมันอาจจะไปเหลื่อมล้ำกับช่วงเวลาการเลือกตั้งครั้งหน้าได้การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยถ้ายังสู้คดีไม่เสร็จเลือกตั้งครั้งหน้าท่านจะลงไหมครับ
ก็ต้องไปดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับต้องไปดูว่า เพราะว่าคดีนี้ไม่ได้อยู่ที่ คดีนี้อย่างเดียวแต่ว่าคดีนี้อยู่ที่คำสั่งผมฟ้อง ให้เพิกถอนคำสั่ง ของกระทรวงมหาดไทยของปปช.อยู่ในศาลปกครองกลางครับ
การตัดสินใจลาออกนี่เป็นเพราะว่ามันจะมีคำสั่งเรื่องของการยุติปฏิบัติหน้าที่
ไม่มีครับไม่มีครับแล้วก็เป็นการที่ผมตัดสินใจของผมเองและผมคิดไว้หลายวันแล้ว ที่ผมต้องนัดมาวันที่5ก็ผมได้ตัดสินใจแน่นอนแล้วก็เมื่อคืนได้กราบเรียนหัวหน้าไป
ค่ะทำไมถึงเพิ่งตัดสินใจที่จะลาออกในวันนี้
ไม่หรอกครับเพราะวันนี้คือวันที่มาศาลนะครับ วันนี้เป็นวันที่มาศาลครั้งแรก เมื่อเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมต้องตัดสินใจครับ
คุณจุรินทร์ได้พูดถึงเรื่องของการปรับครม.ในส่วนของ
ไม่ทราบครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของทางพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องไปคุยกันไปประชุมหารือกันครับ
ท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ลาออกจากตำแหน่ง
ไม่รู้สึกอะไรครับแต่ว่าผมก็คิดว่าวันนี้ผมต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วผมไม่ประสงค์จะใช้ตำแหน่งหน้าที่เวลาราชการมาต่อสู้คดี เพื่อตัวเอง
แล้วถ้าผลออกมาเป็นบวกเนี่ยค่ะเราจะเสียดายกับตำแหน่งที่เราได้
ไม่เสียดายนะครับตัดสินใจแล้วทำดีที่สุดแล้วผมได้กราบเรียน พวกเราหลายครั้งแล้วว่าผมทำหน้าที่ในนายกอบจเนี่ยดีที่สุดแล้ววันนี้ถ้าจะให้ผมตัดสินใจอีกผมก็ตัดสินใจเช่นเดิมครับเพื่อรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน